สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฒ.ผู้เฒ่าเข้าครัวนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้ ฒ.ผู้เฒ่าจะมาเข้าครัว แต่ว่าไม่ได้ทำเองนะครับ วันนี้มีผมมีเกสสองท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุภาพสตรีสองท่านจะมาแนะนำเมนู เด็ดๆอะไรในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเมนูนี้เป็นอะไรนะครับ ไปครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ อันนี้คือคุณแม่สมศรีบุญประโยชน์นะครับ มาจากนครนายกกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เป็นเมนูอะไรครับคุณแม่ครับ
อ่า ต้มปลาร้าหน่อไม้ค่ะ
ใส่ใส่ปลาร้าด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ใส่เลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าเรียกต้มปลาร้าหน่อไม้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะครับ สูตรนี้ของคุณแม่สมศรีนะครับ ว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยคุณแม่สมศรีคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เกสอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณหน่อยศิริลักษณ์ธรรมคันติพงศ์นะครับ วันนี้ มาเป็นผู้ช่วยคุณแม่ทำอะไรครับ
ต้มอะไรนะแม่ <chuckles> ต้มปลาร้าหน่อไม้ค่ะ
ปลาร้า
ยากไหมครับ
น่าจะยากนะ <chuckles>
ไม่ยากไม่ยากของทำง่ายๆผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง แล้วก็วัตถุดิบกับส่วนผสมยังไงบ้างนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูนะครับสองสาวว่าเขาเตรียมวัตถุดิบกันยังไงบ้างครับ หมูนะครับ หั่นหมูสามชั้น ล้างให้สะอาดแล้วหั่นชิ้นพอดีคำ สองสาวเข้าครัวนะครับ วันนี้ครัวนี้เป็นครัวนอกอยู่ริมรั้วเลยนะครับ ติดรั้วเลย
นะคะ วันนี้ ก็มีวัตถุดิบคือหน่อไม้
หมู
แล้วก็หมูสามชั้น
หน่อไม้อะไรครับหน่อไม้อะไร
อันนี้เราใช้
แล้วไผ่ตรง ไผ่ตรง
ไผ่ตรงค่ะ
ไอ้ตรงเอามาปุ๊บทำไงบ้างครับหน่อไม้
เอามา
หน่อไม้
ทำยังไงครับ
ต้มค่ะ เอาหน่อไม้สดมาต้มนะคะ
ครับ
ต้มแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่กะปิไปหน่อย
ต้มใส่เกลือนะครับต้มนานไหมครับต้มนาน
ต้องนานหน่อยค่ะ
ก็จนกว่ามันจะสุกนะคะ
ต้องต้มพอจืดนะคะ จะจืดนะคะ
อ่าครับผมแต่ไม้ใบตงไม่ค่อยขมเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับต่อไปครับหน่อไม้แล้วมีหมู
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นค่ะ
หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
อืม ยังเล็ก
นี่ชิ้นพอคำค่ะ
อ๋อนั่นคือเราเรารวมกันไว้ใช้เฉพาะไอ้ตัวที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
อืม อืม แล้วก็
ดูไม่ได้
มีพริกไทย
พริกไทย
ครับ
อะไรเนี่ยตะไคร้
ตะไคร้
<laughs>
ตะไคร้ซอย
กุ้งแห้ง
ตะไคร้ ตะไคร้ซอย
ซอย
ครับ
แล้วก็กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
หัวหอมนะคะ
หอมแดงนะครับหอมแดงหอมไทย
หัว แล้วก็กะปิ
อันนี้ข้ามไปทำไมครับ
น่ะไอ้นี่ใส่ทีหลังอันนี้ใส่
อันนี้ใบมะกรูดค่ะ
อ่าใบมะกรูดนะครับเราเราเอาอย่างนี้ลงไปต้มเลยเหรอครับแม่ครับ
จะใส่ทีหลัง ไม่ค่ะ เดี๋ยวต้องโขลกก่อน
อ๋อเอาไปโขลกก่อนนะครับ
โขลกแล้วต้อง ต้อง ต้องเอาเนี่ยเจียวหมูก่อน
อ๋อโขลกแล้วก็
ถึงว่าจะให้ทำ ค่ะ เอาหมูไปเจียวก่อนค่ะ
คือคือ คือพวกวัตถุดิบพวกเนี้ยกะปิพริกไทยตะไคร้สับนะครับเอ่อกุ้งแห้งแล้วก็หัวหอมเนี่ยเดี๋ยวเราจะโขลกรวมกันนะครับ
อย่าบอก ค่ะ
เพื่อเป็นคล้ายๆเป็นเครื่องแกงใช่ไหมครับแม่ครับ
เครื่องปรุงน่ะค่ะ เป็นเครื่องปรุงเครื่องเครื่องปรุงค่ะ
ครับผมเครื่องปรุงนะครับ ครับครับครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงรสกันว่ามีอะไรบ้างครับเครื่องปรุงรสนะครับง่ายๆมีสองอย่างคือน้ำตาลนะครับใช้น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีครับเครื่องที่ตำแหลกแล้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับจากนั้นนะครับนำหมูลงในกระทะนะครับหมูสามชั้นเอามาผัดอาจใส่น้ำมันสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผัดจนหมูออกเหลืองเลยนะครับแล้วเราจึงค่อยเอาเครื่องมาใส่ทีหลังนะครับมาผัดต่อไปนะครับตอนนี้ระหว่างนี้ต้องผัดจนหมูเหลืองก่อนนะครับดูท่าทางนะครับแม่ครัวของเราขมักเขม้นตั้งใจมากเลยนะครับคั่วหมูโดยมีคุณแม่สมศรีคอยบอกว่าให้ประมาณไหนอยู่ข้างหลังนะครับเป็นเบื้องหลังคั่วต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับใช้ไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆจนหมูเราเหลืองในที่บางครั้งคุณแม่ก็เข้ามาช่วยนะครับสองคนสองแรงแข็งขันคุณแม่คุณลูกนะครับน่ารักเชียวนะครับ นี่นะครับ เหลืองประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องที่เราตำโขลกเอาไว้นะครับ ลงไปผัดด้วยกันให้หอมเลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขั้นตอนนี้แป๊บเดียวนะครับ ผัดด้วยกันให้หอมเนี่ยได้ประมาณนี้ พอหอมเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ ลงในหม้อที่เราเตรียมนะครับ ใส่หน่อไม้ไว้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เราผัดเนี่ยใส่ลงไปเดี๋ยวเราจะต้มในหม้อนี้นะครับ ติดกระทะนะครับ คุณแม่สมศรีบอกว่าเอาน้ำกลั้วสักนิดนึงลูก นะครับ ที่ติดก้นกระทะเนี่ยของดีทั้งนั้นของหอมทั้งนั้น แล้วก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ กลั้วก้นกระทะทั้งนี้ถ้าดำเราไม่เอานะครับ เราไม่ให้ไม่ให้เอาดำนะครับ ประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับ นิดหน่อยนะครับ คล้ายๆล้างกระทะไกลๆคือเครื่องของดีอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มาใส่รวมกันลงไป ในหม้อนะครับ คุณหน่อยก็บรรจงเลยนะครับ ค่อยนำมาแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำไปจนท่วม เครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟนะครับ เติมน้ำ ขั้นตอนนี้ก็ เคี่ยวต่อไปอีกนิดหน่อยพอให้น้ำหน่อไม้ได้ออกมาบ้างให้เขาเข้าเนื้อเข้ารสกันนะครับ สักครู่เดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ยากเลยนะครับ อาหารไทยนี่เป็นของโบราณจากนครนายกนะครับ ทำไม่ยาก ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ ลองทำดูอร่อยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันนะครับ โดยใช้น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ เป็นก้อนๆแล้วก็ขยี้มันลงหน่อยนะครับ แล้วก็ลง ละลายลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำปลานะครับ สองอย่างง่ายๆนะครับ ปรุงให้สองอย่างมีรสเค็มหวานเสมอกันนะครับ แล้วแต่ใจชอบด้วยนะครับ อาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ปรุงอย่างนี้แล้วก็ คนให้เข้ากัน เคี่ยวต่อไปอีกสักแป๊บเดียวก็จะ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะเป็น เรื่องของการ ชิมกันแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เคี่ยวแป๊บเดียวครับ และนี่นะครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเมนูนี้ ต้มปลาร้าหน่อไม้สูตรโบราณของจังหวัดนครนายกนะครับ นี่ตอนนี้หอมส่งกลิ่นยั่วยวนมาเชียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับน่าทานไหมครับ เมนูโบราณทำง่ายๆนะครับ ผมทำได้ท่านก็ทำได้นะครับ ลองทำชิมดูที่บ้านนะครับ คลิปนี้ลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ